มอบความอบอุ่นให้ใจเราบ้าง ข้างในของเราอาจหนาวเหน็บเพียงใดใครจะรู้ แม้แต่ตัวเราเอง บางครั้งเราก็ไม่ได้รับรู้ถึงความหนาวนั้น ข้างในของเราอาจเปราะบางอ่อนไหว แม้แต่ตัวเราเอง บางครั้งเราก็ไม่ได้รับรู้ถึงความเปราะบางนั้น ในชีวิตแต่ละวัน ความวุ่นวาย ความเร่งรีบพาเราไปไหน มันต่อเนื่องเลื่อนไหลแบบไม่หยุดหย่อน เราไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองบ้างเลย เรามัวแต่จะต้องทำอะไร เพื่อใครหรืออะไรสักอย่างอยู่เสมอ เวลาที่จะหันกลับมามองตัวเองหมดไปอย่างรวดเร็ว ไม่เคยมีใครมีอะไรมาช่วยเติมน้ำแห่งพลังใจของเราได้ มันดูเหือดหายและแห้งเหินมาเนิ่นนานแล้ว ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่และทำไม ชีวิตมันถึงได้ยากเย็นกว่าที่คิด อยากมีเวลาที่จะได้หยุด รับฟัง ผ่อนคลายกับตัวเอง แต่เหมือนกับเวลานั้นขาดหายไป ตกลงไปในร่องแห่งหลุมดำในจักรวาลอันกว้างใหญ่ หยุดเถอะ เราหยุดความคิดแบบนั้นได้ หยุดและหันกลับมาจัดการกับความจริงตรงหน้า ลองมองหาทางออก ลองหยุดและมองหาทางไป มันไม่ได้ยากขนาดนั้น และเราสามารถพาตัวเราออกจากจุดนี้ไปได้ ความอบอุ่นที่เราตามหา เราจะเป็นคนมอบให้ใจเราเอง เราจะลองเริ่มทำให้เวลากับตัวเอง เราจะลองเริ่มทำให้ใจกับตัวเอง เรานี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เรานี่แหละคือผู้มีพลังอำนาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อความเหน็บหนาวภายใน เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อความเปราะบางนั้น เราจะโอบกอด เติมเต็ม และเพิ่มพลังให้กับใจเราข้างใน และเราจะเริ่มทำมัน เดี๋ยวนี้